้น,นีวันที่4ี่กรกฎาคม2568เป็นครั้งที่65สาข้าพเจ้าพอใจเสนา2.3.1ขอถาวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริษฐมบุต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึก,ลกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่งบทกราบพระรัตนตาไยรังสมาสมพุทโธวะกวาพุทธังพระขวันตังอภิวาเทียมิสวาขาโตพระวัตตาโมรมังนาสามิสุปิปันโนพระวโตสาวะคสังโคสังฆามิสองบทบูชาพระไยรีพินาลังสีมาสมพุทโธสุจีรังปารินิพุโตคุณเนหิธรมาโนธานิปารามิหิจัติสติยาวชีวังอาหารพุทธังธรรมังสังฆังสานังขโตปูเชมิ นัตน,นัตะยังธรรมังจัตามิโสธินาสามบทสวดชุมนุมทเทว,วดาสมันตาจักวาเรสุอัตคันชันตุเทวดาสัตธรรม,มนิราชาสาสุนันตุสักโมคะลังคะทัง สักเคกาเมจะรู้เปคิลิสิขลตเทจันตริเเบวิมาเนที่เบรัตเทจะฆาเมตะรุวะนาคาเนเกหะวัตุมมิเกเตขุมมาจายันตุเทวะฉลทละวิสเมยักขกันทัพบนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวะเราจะนางสาทวเมสุนันตุธรรมมัสวนาคารุยมพัทันตาธรรมมัสวนาคารุยมพทันตา ธรมมะสาวนาคารอายัยยมปัทธันตาสี่บทสวดปุพภะพภาคณาวากาละนโมตัสสะภะคะวะโตหะโตสัมสม,สสมา,ส,มส,มส,ส,มาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตะหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดไตสรณะธรรมนาปาถาพุทธังสานังขจามิธรรมังสานังขจามิสังฆังสานังขจามิทุติยมปีพุทธังสานังขจามิตุติยมปีธรรมังสานังขจามิทุติยมปีสังฆังสานังขจามิตติยมปีพุทธังสานังขจามิตติยมปีธรรมังสานังขจามิตติยมปีสังฆังสานังขจามิ พกบทสวดสัจจะกิริยาคาถานัตถิเมสานังอัญังวุทโทเมสานังวัดังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสติเมโหตุสัทานัตถิเมสานังอัญังธรรมโมเมสานังวัดังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสติเมโหตุสัทานัตถิเมสานังอัญังสังโฆเมสานังวัดังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพธา บทสวดติรัตนนปนานามาคาถาพุทธังนเมรัตนภูตะสลีละจิตตังธรรมังนาเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังคังนเมรัตนภูตสสุสีละทิฏฐิเอตังนาเมติรัตนังรัตนาตายวาวังสัมาสมาสลิตตวัตถุวิเศษสัูตังอัญโยายายุตตะคุณโยวขาวะสะปะวัตตังปัสุมิตตยามหิปิตตเทวะยถาติทันเตเอกลงวินา สิตตเลสะมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจติเลนจปาตุโขตังคัมภีรยานวิสยังติทุตตะสัตถังวิญโยหิบันทิตตะัชะเนหิวิเชะยะวิชะยะลูปังโลกัมหิเกหิจิกัตถุก,กัตถจุปัพพะนิยังแกสันจิสุทุวิทตังขุณะกายะยตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุติปัสสะมะณนสิสุทธปัสสา,าทัทานังบุญยติการณะมสมุตตมะบุญนภบูภบ,ภบ,ภบังทุกขาบงมุตจะนม,มุขัสละนังคตานังปูชาละเหสุประบังอภิปูชนย,ยังนิพพานาสัจจิยายุปันิสสยถังสัมมากิเลสะมัลโลมลโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัตถกุสเลหุก ปัดเสวนีอย่างป้าเนหิจาปิเสนังคัมนียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตตมหะรัตตินทิวังคณะเนสุนมัสสามานาปูเชมะจาปิสสะตังสุปะสันนจิตตาตัธานุปาริจริยสระสัทรัตาจาปุญเยนะตัทธสุก,กเตนะสุขีพะเวมุเตเชนะตัสสะจัสมาปิสุวัติโหตุ โยเจตธ,ธรรมวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตระพิสมโยนิย,โ,นยโตสุโพชังตัดโสปนิสยยจายายะอยัมปิโหตุวัตถุตยเยบริจิตโตสุปสาธทกกาโล แปดนัมมะกาลสิทธิคาถาโยชกุมาโมหะมะลาปะกัตโธซามังวะพุโทโธสุขโตว,วิมุตโตมาลัสสะปะสาวิณโมจย,ยันโตปาเปสิเคมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังสีาาลสานามิโลกัสสานาทันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตยชยสิทธิโหตุสพันตรายาจะวินาสมิโต ธรรมโมทโชโยวิยะตัสสะสัตตุทัตเสสิโลกัสวิสุทธิมาขังนิยานิโกธรรมะธรรสัตถารีสานตาโมโหสันติกระโลสุจินโนธรรมังวัฏันตังสีลสานะมามิมโหหปปัตทาลังอุปปสสันตถาหังทันเตชะสาเตชะยิิธิโหตุสพันตลายาจะวินานสัมินตุสัทธรรมเสนาสุขัตนุโคโยโลกัสภะปูปปกิเลสะเชตตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจสวาขาตธรรมังวิธิตังกระโรดนติสังคังวัตันตังสิราาะสามามิพุทธานุพุทธังสะมัสสีตะทิถึงตันเตชะสาเตชะยสิทธิโหตุสพันตรายาจะวินานสเมนตุก้าวบวดนัมมะการะอัฏฐกะคาถานะโมอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะหสิโนนะโมอุตตะ มัธรรมสสะสวาขาตัดเสวนิเตนะทะนโมมหาสังกัสสาปิวิสุทธสีระทิฏฐิโลนโมโอมาตายารัสสารัตนาตายาสาสาทุกังนโมโอมากาตีตัสสะตัสสะวิทุตะยัสสปินโมกาลปะภาเวนวิคันจันตุอุปัฏฐวะนโมกาลานุภาเวนสุปฏิโหตุสัพพธานโมกาลัสเตเชนะวิถึงหิโอมิเตชวะ สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยยังพักภาวาสักเกสุวิหารติกะปีละวัตถุสมิงมหาวันีมหาตาภิกขุสังเขนาสิธิงบรรจมัตเตหิภิกขุสเตหิจเพเหวารันเตหิทัศหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยพุเยนะสันนิปัติตาหุนติพระกวันตังทัศนายกภิกขุสังคัญจัตถโคจตุนังสุธาวาสกายิการนังเทวนางเอตถะโคสี อายังโขภควาสเกสุวิหารติกกะปิแล้ววตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเกนะสิทธิงปัญจมัตเตหิพิขุสเตหิสัพเพเหวารหันเตหิทัศหิจะโรกะธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุติภควันตังทัศนายาภิิขุสังกันจันนูนะวมยามปีเยนะภควาเตนุปสสังกมยามาอุปสังกมิตวะภควะโตสันติเกปัญเจกะคาถาภาสยามาติ อัตโคตาเทวตาเสยยถาปิมาณัพะวะปุริโสสัมมันชิตังวะภาหังปัสสาเลยยะปัสสาลิตังวะภาหังสัมนิเชยยะเอวะเมวสุตาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภควโตระปุรัตโตปาตุตหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกัมมันตังอัทถังสุเอกัมมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิบังคาตังอาภาสี มหาสมโยบอกว่านัสมิงเทวกายาสมาคตะอคตมหิมังธรรมะสมยังทักขิตเยิวะอราชิตะสังคันติอัตโคอราเทวตาภควัโตสันติเกอีบังคาทังอาภาสิตะตะพิกโสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุก,กัมกังสุสาระถีวะนนเนปาติขะเหตวะอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโกอัปปะเทวตาภะวะตโตสันติเกอีมังคะาทังอาภาสิเชตวาขีลังเชตวะวลิขังอินทขีลังโอหัจจามเมชาเตจรนติสุท่าวิมาราจขุปตะตาสุทันตาสุสูนาคติอัตโกอัปปะเทวตาภะวะโตสันติเกอีมังคะาทังอาภาสิเยเกจิพุทธังสานังขตาเสนาเตขมิตสันติอปายะภูมิงะหายะมนุสังเทหังเทวกกาอย่างะลิภูเดนสันติติ อัตโกภครรวาพิกขูอามันเตสิเยภุยเยนะภพิขเวทัสสุโลกัธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัสสะนายะพิกขุสังขันจะเยปิเตพิขเวอเหสุงอติตาพัฒนานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธะเตสัมปิพระขวันตานงเอตัปปะมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงสยทาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิคเวภว,วิสันติอนาค สมัตฐานังอัฏันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภคะวันตาังเอตัประมาเยวเทว,วตาสันนิปฏิตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตัลหิอจิกิตามิพิกเวเทวตายานังนามานิคิตาจิตามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิตามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาธาสัตทุกังอนัสิกะโลทภา,าสิตามิติ เอัมพันเตติโคเตพิกูภควาโตปจัสโสสุภควาเอตทะโอจัสิโลกะมนุสกัดสามิยัตถะภุมาตทัตสิตะเยสิตาคิริคัมพลังภะหิตตาสมาหิตาพุทโธสีหาวรรินาโรมาังสาพิสัมพุทโนโอโธโอทาตมนาสาสุทธาวิปัสสนามนนาวิลาพิญโยปัญจสติยตตววันเอกบิลาวัตเว ตอาอมัมแต่ยิสัตตาสาวเกศสนิคระเทววายกายอภิกันตะเตวิชาาถาภิกขะวเตจอาตบปะฟักกัลุงสุดตะวาพุทธะสาสนังเต่สัมปัตุละหูญาณอมนุษยานะทัศนังอเปเกสัตตะมัทธคุงสหัสสังอัตถสติงสตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานามัตถสุงอเปเกนตมัตถขงที่สาสพาภุลาภงตันจะสพังอภินญายะววคิดตวานัจกขุมาตโตอามัมเตยิธาสาวเกศาสนีรตเทวกายาภิกกันตเตวิชานาถพิโวโยหังกิตติสามิคิลาเหอนุปปัสโสสตะสหัสสาวะยาขาภูมากปิละวัตถวตทิมันโตชุติมันโตวนนวันโตยศสีโน โอทมานาพิกามุงพิขูนังสมิติงวันหนชาสหัสาเหเหมาวัตตายขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยักษะสีโลกโทมานาพิกามุงพิขูนังสมิติงวันหนังซาตาคีลาติสหัสายขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยักษะสีโลกโทมานาพิกามุง ภิกขูนังสมิติงวะนังอิเจเตโสฬสสะหัสาย no no ักขานานัตตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยักษสีโนหมดธมานาอภิการุมภิกขูนังสมิติงวะนังเวสามิตาปบัญจะสตะยักษานานัตตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันลาวันโตยักษสีโนหมดธมานาอภิการรมภิกขูนังสมิติงวะนังกุมพิโรราชคะหิโกเวปุรัะสาริเวสละพิญโยนังสตตะสหสสัง ยักขานังปิจิลุปะสติกลุมพิโรราชคะหิโกโสปากาสมิติงวันหลังปุริมันจะที่สังราชาทัตตะรัถโวปัสสะสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายัศสีโสปุตตาปิตัสสะปัคโวออินทามะนั้นาัฒภะลาอิทิมันโตชุติโตวันหน้าวันโตยัศสีโนทัมานาอภิกามุภิกขูนังสนิติงวันลังทักขินันจะที่สังราชา วิบุญโหตปษาสติกุมันงานังอธิป,ปติมหาราชายัสสะสีโสพุทธาปิตัสาภาวะอินทมานะมัคพระสาจิตทิมันโตชุติมันโตว,วันละว,วันโตยัสสะสีโสโหทมนานอภิกกาภิกขุนังสมิติงนังปัจจิมัญจะที่สังราชาวิรูปกโขปัสษาสตินาคาัน,นังอธิป,ป,ปติมหาราชายัสสะสีโส พุทธาปิตตัสสะภะหะวอินทะมานามหัพพสาอิติมันโตชุดิมันโตว,วันณวันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกขามุภิกขูดังสมิติงว่นหนังพุทธตตลัญจ่ที่สังราชากุเวโรตัรสสะสติยักษานังอัติปติมหาราชายัสสิโสพุทธาปิตตัสสะพะหะวอินทะมานามหัพพลา อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสะสิโนมทักมานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวังปุริมะทิสังทัตตะรัตโถทักขินีนะวิรุณถกปัจชีนะวิรูปักโขกุเวโลตุะลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสัมมันตาจตุโลทิสาทัตทันะมานาทัังสุวะเนกาปิกวัตถเวเตสังมายา วิโนทาสาอาโควันจะนิกาสัทธามายาคุนเทนตุเวเทนตุวิภูจะวิภูโตสหจันทนโนกมาเศตโตจะกินนิมันทุนิมันทุจะปันาโทอบัมนมโยจะเทวะสุโตจะมาตลิจิตตะเสนโนจะคันทัพโพนโรละฉะะโนสัพโภอาคูปัญจสิโกเจวะ ติมปุสริยวัชสาเอเตจันเยจดาชาโนคันทัพพาสหดะชุภิโมธมานาอภิกามุงพิกขูนังสมิติงวะหนังอาธาอัฐาคูนภาษานาคาเวสาราสหตัชกกัมพัลันสตะลาคาอาคูปายาคาสหยาติภิยาวุนาทตะัตถาจาอาคูนาคายัสสีโนเอราวันโนมหานาโคโสกาคะสมิติงวะหนัง เยนาคลาเชสหัสสาหลันติทิพพาทิชาปักิวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวันมัชักปตจิตตลาสุปนาอิติเตสนามังอภัยยันตานาคลาชาณมาสิสุปนาโตเขมกมักกสสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอปวะหิยันตะนาคาสุปนาสระนัมักังสุคุทธังทิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุลาสิตา พาตโลวสวัสเสเตอ,อิททิมันโตจุสิยสสะสีโมวัลักกัญชามหาพิมาสมะอัศุลาธนาเวคัสสะเวปจิตติสุจิตติจะมหาราโทนมุจีสหสัตตัญจะพระิปุตตานังสัพเพเวโรจนามัะกกสันในหิตวาภะลิงเสนังราหูพัะมุปาขบลสมโยธานิพัทเทนเตภิกขูนังสมิติงวะนัง อาโปจัตเทวาปัทวีจเตโชวาโยตถาคมุงวโรนาวโรนาเทวาโสโจอสสะสาสหเแมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายัตสสิโนทัศเสเตเสาทัศธากายาสพเพนะนัสสวัณนิโนอิติมันโตชุติมันโตว,นวันนวันโตยัตสสิโนโมทวานาอภิกาามุงภิกขูนังสมิติงหนังเวทุจัตเทวาสาหริจัตสสมาจัตุเวยัมมะ จันทสูปัิสาเทวาจันทะมาคูปุรักกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักิตาณขตตานิปุรักิตตวาอาคูมันทะวรา,าหกาักะวัสูนังวโสเวเสถงสกโกปะขะปุลินทัตถุทัตเสเตทัศสากายาสเพนะนัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนท้ามานาอภิกามุ พิกุนังสมิติงวะนังอัฏฐะคูสหภูเทวะชลามขีสีขาหรือว่าอริษฐกาจะโรชาจะอบมาปุกผะเนี่พาสีโนวัรุณาสหธรรมาจะอจจุตาจะอเนชกาสุริยะวุจิลาอาคูอาคูวาสวะเน่สิโนทัศเสตทัศธากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันณะวันโตยัสสิโนวัฒนานาภิกามพิกขุนังสมิติงวะนัง ตมานามหาสมานามานุสสา,า,ามนุสสุดตมมาคิตทาปัทูสิกาอาคูอาคูาคมโนโปัทูสิกาอัตถาคูฮระโยเทวาเยจโลหิตตวะสิปารลคามหาปารลคาอาคูเทวะยัสสิโนทัสเสเตทัศธา,ากายาสเพนะนัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทามนาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนัง ุกากรุมหาลุนาอาคูเวคะนัสสาสหะโอทาตะไครหาปาโมขาอาคูเทวะวิจักขณะสัทธามัตตาหะรักขจะมิสกาจยัสสิโนทันนัยยังองคาปัจจุโนโยทิสาภิวัตสติทัศเสเตทัศทากายาสัพเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทามนาภิกามุภิกขูนังสมิติงวนังแขมิยาตุสิตายามา กันทักกาจะยสัตสีโนสัมพิตตะกะอมะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวะยิมมานาลติโนอาโคอัตถาภูปรินิมิตาทัสเสเตถัสทากายาสัเพนะนัตตะวันนิโนอิทิมันโตชติมงโตวันนาวันโตยัสสีโนมุทธวานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวะนัง พัเธเตเทวนิกายาสพเพนานัตตะวันนิโนน้มัมมเยนะอาคันชุงเยจันเยสัตถิสาสาหงพาวุฒธ,ธาชาติมักขีหลังโอคตินะมนาสาังทะาเขโมคะตันหลังนะขังจันทังวัสิตาติตังสุขธรรมะประมตัตโตจักปุตตาอิทธิมโตสหะสันนังกุมารโอติสโสจัตโสปาคะสมิติงมะนังสหัสัพรมัโรกาน,นังมหาพูมมาทิตทติทติ อาปันโนชุติมันโตพิศวะกายโยยัสสิโสทัเสตัถิสราอาคูปัญเจกะวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิตโตเจจะสเพอภิกกันเตสินเทเทเวสัพพมเกวาราเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะวันพิยังเอธะคันหัตทะคันทัตถะลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเลทะ มาวมุจจิทโกจิตังอิติทัตถะมหาเสโนกันะเสนังอัะเสยิปานินาตละมาหจัสลังกตวานะเพรละวันยัตถาปวุสโกเมโขธนยันตุสวิชุโกตัฏฐโสวจุธาวัติสังกุโตอสยังวเสตันจัสัพพังอภิญญายะววะคิดตวะนจักขุมากตโตอามัมตยิสัทธาสาวะเกสสนเสนลเตมารเสนาะ ภพกันตาเทวิชานถาถภิพโวเจะอาตับมากะลุงสุตตะวะพุทธศาสาสนังราคิตาราเคหิภปกามุงเนสังโรมปิอิชะยุงสเพวิชิตะสังขามาภะยาติตายสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาอาติ